ผู้ที่เข้ามาร่วมทำบุญด้วยกัน
นี่นะครับเครื่องเสียงระดับ
ก็สมอรคุณบัง
VIP ต้องการติดต่อได้นะครับ ชุดนี้ เสียงใสมากนะครับ
ตามแดลบันเกยประชุมเครียโมนองเวิร์ดก็ทางเจ้าว่าท่านได้จัดว่า
โบราณนะครับ เครื่องเสียงโบราณ
พุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกท่านได้นำภัตตาหารมาถวายเป็นภัตตาหารเพลนั้น หมู่บ้านละ
ครับผม
ไม่ต่ำว่า2หมู่บ้านนะครับหรือเกินนั้นก็ยินดีน้อมรับนะครับ และอย่าง หมู่6หรือหมู่15ก็เป็นหมู่
3 ត្រូវហើយหมู่3หมู่9หมู่10หมู่17ประจำคอเดิน มาคอกันใหญ่ทำไม <laughs> หมู่3ก็ท่านผู้ใหญ่รำพึงพันเลียว บ้านเกิดเดผู้นำหัวหน้าคณะเกิดผู้ใหญ่นโม ปนอยมันพอก็หมู่9ท่านผู้ใหญ่สุพจน์สะสน ก็หมู่10ท่านผู้ใหญ่อติเทพคลองงามหมู่17ท่านผู้ใหญ่อมรินทร์ภูล้นและก็คณะ ญาติโยมคุ้มวัดบ้านทำนบสนอ ทาง เกิดไอ้นอยยม ตำบลเราเป็นตู้หรือบ้านไส้แต่ยม แต่ว่าตำบลทางคณะสงฆ์รวมเป็น2ตำบลและกันตรวจบ้านไส้ โดยประเดชประคุณเอาเปรียครูประสิทธิ์วุฒิคุณ ในก็ วัดตาวรตาเมาะ ตำบลกูสา โดยประเดชประคุณลูกครูพระครู